ตามที่อีหล่าน้อยได้เข้าไปอยู่ในค่ายลูกเสือ ผู้ปกครองก็สามารถเข้าไปดูแล เข้าไปเบิ่งกิจกรรมของลูกหลานในค่ายไร่สักทองได้นะคะ อีหล่าเข้าไปในค่ายแล้วลืมอย่างหนึ่ง คือลืมหมอน อีหล่าบ่มีหมอน คนที่ด้วยความฮักความแพง ด้วยคิดฮอดหลานนำแหละ เพราะว่าหลานยังไม่ได้ไปหาหลาน มาถึงก็ไปเข้าค่ายเลย ย่าหอยลาวก็เลยคิดถึงหลานลาว มา ลาวได้เอาหมอนมาฝาก มาส่ง เอามาส่ง บ่แม่นเอามาฝากนะคะ เอามาส่งหลาน ย้านหลานบ่มีหมอนหนุน มาพร้อมกับน้องมิลิน เฮาไปเบิ่งกันว่าความฮักของย่าหอย มีคนถามว่าเพิ่นคิดฮอดหลานเพิ่นเด้นี่ โอ้ย หลานเนาะ บ่เห็นหลานหลายมื้อแล้ว เนื่องจากย่าหอยต้องรับภาระคืนมาบ้านเพื่อ ปกติย่าหอยลาวก็ไปนำวงนั่นล่ะ แต่ในระยะเนี่ย ปู่เพิ่นป่วย เพิ่นบ่ค่อยสบาย ก็ต้องให้ย่าหอยขึ้นมาดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยย่าหอยก็เลยบ่ได้ไปนำวง ก็เลยให้แต่ย่าแตงดูแลความเรียบร้อย เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ น่าสิเป็นย่าแตงเนาะค่ะเนาะ ย่าหอยก็มา ลาวก็คิดฮอดของลาวแหม ลาวคิดฮอดหลานลาว ลาวก็ยอมรับเลยว่า โอ้ย ก็บ่เห็นโดนแล้วเนาะ คืนมาอยู่บ้านโดนแล้ว ย่าก็เลย ด้วยความฮัก ความคิดถึง และความห่วงใย ความผูกพันแหละพี่น้อง มีความผูกพัน มีความเอ็นดู มีความผูกพันเกิดขึ้นในครอบครัว ความฮักความแพงเกิดขึ้นในครอบครัว ถือว่าครอบครัวนี้เพิ่นเป็นครอบครัวที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีทุกคน ตั้งแต่ปู่ย่าทุกคนในครอบครัวเพิ่น ไม่ว่าจะเป็นอามาย ไม่ว่าจะน้องมิลินแฮงตะคัก คิดฮอดเอื้อยเป็นเป็น <laughs> น่ารัก สองสาวน้อยไม่ได้เจอกันนานก็คิดถึงกันนะคะ เฮาไปเบิ่งว่า อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่ง ขอตังค์ย่าพร้อม <laughs> เฮาไปเบิ่งว่าความฮัก ความแพง ความผูกพัน ระหว่างย่ากับหลาน ย่าหอยกับอีหล่าน้อย กับอีหล่าน้อย ระหว่างอีหล่าน้อยกับน้องมิลิน น้องสาว ต่างสายเลือด แต่ฮักกันแฮง ผูกพันเหมือนสายเลือดเดียวกันพี่น้อง ครับ เราไปดูค่ะว่าความรักความผูกพันระหว่างย่ากับหลาน ระหว่างเอื้อยกับน้อง จะมีความน่ารัก น่าเอ็นดู มีความอบอุ่นในหัวใจ เห็นแล้วใจฟูเลยพี่น้อง ถึงจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่ก็รักยิ่งกว่าสายเลือด คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
มิรินมาหาไผ
มาหาเอื้อยอาย
มาหาย่าอาย มิรินมาหาไผ
มาหาเอื้อยอาย
มาหาย่าอาย
มิรินมาหาไผ
มาหาเอื้อยอาย
มาหาย่าอาย
ย่าอยู่ไสวะ พาย่าหอยมาดูหลานจ้า
มาเชียร์หลาน
ย่าหอยมาเชียร์หลาน สงสัยคิดฮอดหลานคักว่ะ
คิดฮอดแล้วเนาะ บ่เห็นโดนแล้ว
บ่เห็นโดน หอบฮอดหมอนมาให้หลานเด้ ย้านหลานบ่มีหมอนนอน
มาเชียร์หลาน
ย่าหอยมาเชียร์หลาน สงสัยคิดฮอดหลานคักว่ะ
คิดฮอดแล้วเนาะ บ่เห็นโดนแล้ว
บ่เห็น
มาเชียร์หลาน ย่าหอยมาเชียร์หลาน สงสัยคิดฮอดหลานคักว่ะ
คิดฮอดแล้วเนาะ บ่เห็นโดนแล้ว
บ่เห็น
โดน หอบฮอดหมอนมาให้หลานเด้ ย้านหลานบ่มีหมอนนอน
ย่ามีเงินจัก ย่ามีเงินจัก
ย่ามีเงินจัก
มี
ขอเงินย่าเหรอบัดนี้
ลูกสิไปซื้อบ่จ้า เอ้า
เจ้าไปอย่างนี้ เจ้าอยู่หั่นเจ้าไป
ต้องดินทั้งหมดลุก โอ้ย เปลี่ยนเป็นรอบกองไฟ จากรอบกองไฟเป็นรอบน้ำแข็งมาได้สิ
ท่านได้มีรอบน้ำแข็ง
ที่รัก อย่าบอกออกไป ทำความเคารพท่านประธานนำกันเกิน โนนทองอินทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพท่านประธาน หนึ่ง สอง สาม มือลง วันนี้โนนทองอินนำเสนอละครเรื่อง อย่างหมู่หน้าหมู่ยังบ่รู้จักเรื่อง มันมาโรงเรียนจักเทื่อบ่หมู่สู ฮะ เรื่องไหน พระอันอยู่
จักว่าหยัง
ประธานนั่งรอ
ดีใจจริงหนอที่ได้เกียรติมา ประธานนั่งรอดีใจจริงหนอที่ได้เกียรติมา พวกเราทั่วหน้ารีบเดินทางมาอย่ารีรอ รีบนำพวงมาลัยส่งให้ประธานทั้งตัวขอ อีกคำพูด
สลามน้อง อีกคำพูดสลามน้อง เพื่อความรักอันดับเพียงไทย
ลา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 
ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮา ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮา รำไทยเรียกว่า 30 นาฬิกาหมุนไป เวียนทางลีลาวาประเพณีโบราณจำเป็นสิ่งมงคลของชาวไทย เป็นสิ่งมงคลของชาวไทย แห่พวงมาลัยลงเรือมา ประธานนั่งรอ ดีใจจริงหนอที่ท่านให้เกียรติมา ประธานนั่งรอ ดีใจจริงหนอที่ท่านให้เกียรติมา พวกเราถ้วนหน้ารีบเดินทางมาอย่ารีรอ รีบนำพวงมาลัยส่งให้ประธานท่านสวมคอ อีกทั้งคุ้มฉลากหนอ อีกทั้งคุ้มฉลากหนอ เพื่อขอประธานท่านเจ้าเสี่ยงทาย สี่บรีสี่ยุทธ สาวงามที่ถือมาลัยชาวค่ายลูก เดินไปหาท่านประธานแล้วยื่นใส่มือท่านเลยนะคะ
จ้ะ นางมาลัยนี่คือหน้าตาคุ้นๆ
อย่าไปอีกจักหน่อยเลยลูก ยื่นใส่มือเลยลูก ท่านประธานหยิบแล้วสวมคอเลยนะครับ
นางมาลัย มาลัยผู้ใหญ่ก็เราก็ขี้แก้ม
เป็นสีเหลืองๆ อยู่ด้วยเนาะ
สีเหลืองๆ อยู่ เป็นหน้าตาเหลืองๆ อยู่
อ่ะ ผู้ที่ถือพุ่มฉลากลูก